สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย เสนอ No Dust No Dust รู้สู้ฝุ่น โดยโครงการ Air for All ลดการเผาเพื่ออากาศสะอาด มาในช่วงนี้นะครับขอนำคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้สู้ฝุ่นนะครับ No Dust No Dust นะครับกับสาระความรู้เรื่องปัญหาหมอกควันไฟป่าและ พี เอ็ม สองจุดห้า ในหลากหลายแง่มุมนะครับเพราะว่าการรู้จักและเข้าใจฝุ่นก็จะช่วยให้เราทุกคนเนี่ยสามารถรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขนะครับเพื่อให้อากาศที่เราหายใจเนี่ยสะอาดปลอดภัยไร้มลพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราทุกคนดังนั้นก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้สู้ฝุ่น No Dust No Dust กันนะครับ
กลับมาในครั้งนี้นะคะสำหรับรู้สู้ฝุ่น No Dust No Dust นะคะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามของรายการของเรานะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะห่างหายกันไปพอสมควรนะคะแต่รับรองว่าในเดือนนี้ค่ะกรกฎาคมจะเป็นเดือนที่เราน่าจะได้พบกันบ่อยครึ่งบ่อยขึ้นนะคะสำหรับรู้สู้ฝุ่นในครั้งที่แล้วถ้ายังจำกันได้นะคะดิฉันกับคุณธีรภาพก็ร่วมพูดคุยกับท่านอาจารย์สมพรนะคะรองศาสตราจารย์ดรสมพรจันทระนะคะผู้อำนวยการแผนงานวิจัยการลดไฟป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นโยบายและการสื่อสารเชิงรุกนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนงานวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ว่าการวิจัยและโครงการต่างๆนั้นมีอะไรบ้างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป้าหมายที่ต้องการจะไปให้ถึงนั่นก็คือการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและ
ครับ อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อให้ทุกๆคนในสังคมมีอากาศที่ดีไว้หายใจไม่ต้องเผชิญกับปัญหานี้ซ้ำซากเหมือนที่เป็นมาและเผื่อในอนาคตด้วยนะคะ
อ่าครับในครั้งที่แล้วในรายการของเราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับแผนงานวิจัยการลดไฟป่ากรณีศึกษาจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลขนาดใหญ่นโยบายและการสื่อสารเชิงรุกแต่ว่าก็ต้องขอเล่าให้คุณฟังได้ทราบก่อนนะครับว่าก่อนหน้าที่แผนงานวิจัยเนี่ยจะเริ่มดำเนินงานมช.ของเราเคยมีความร่วมมือกับทางวช.หรือว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่อทำการวิจัยในเรื่องของหมอกควันไฟป่าและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า กันแล้ว ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะขอพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปพูดคุยเกี่ยวกับโครงการวิจัยที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านั้นนะครับในรายการวันนี้รู้สู้ฝุ่น No Dust No Dust เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ไพศิษฐ์พานิชกุลนะครับจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใน ฐานะของหัวหน้าโครงการวิจัยการบริหารจัดการไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพ และการพัฒนากลไกการจ่ายค่าตอบแทนระบบนิเวศนะครับหรือว่า พี อี เอส เพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ที่จะมาเล่าให้เราได้ทราบกันว่าการวิจัยที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรกันไปแล้วบ้างและมีผลลัพธ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นอย่างไรบ้างตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ โครงการวิจัยการบริหารจัดการไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพและการพัฒนากลไกการจ่ายค่าตอบแทนระบบนิเวศนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ ที่อาจารย์ไพศิษฐ์เป็นหัวหน้าโครงการนั้นนะคะ เอ่อ ประกอบไปด้วยโครงการวิจัยย่อยหลายๆโครงการ ในส่วนนี้ เอ่อ เราคงจะไม่ลงในรายละเอียดกันนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะชวนอาจารย์มาพูดคุยกันในวันนี้คือเรื่องของเครื่องมือหรือกลไกหนึ่งที่มีชื่อว่ากลไกการจ่ายค่าตอบแทนระบบนิเวศนะคะ ที่ในโครงการวิจัยมีโครงการย่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงสองโครงการด้วยกัน ก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาค่ะอาจารย์ว่ากลไกนี้ดีอย่างไร การนำมาใช้จะส่งผลอย่างไรต่อการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งผู้ที่จะให้คำตอบได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ก็ เอ่อ ต้องเป็นท่านอาจารย์ไพศิษฐ์เท่านั้นนะคะ ในวันนี้ค่ะ
ครับฮะเอ่อขออนุญาตให้ให้ให้ภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว <coughs> การแก้ปัญหา มลพิษทางอากาศของภาคเหนือเนี่ย ดำเนินการมาผมคิดว่า แก้โดยใช้วิธีการรูปแบบต่างๆเนี่ยมาเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับทีนี้ภายใต้การแก้ดังกล่าวนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาเป็นคำถามใหญ่ๆก็คือว่าทำไมยิ่งแก้ยิ่งปัญหายิ่งหนักทำไมยิ่งแก้แล้วเนี่ยมันไม่จบสิ้นสักที
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของโจทย์วิจัยใหญ่ก็คือว่าอะไรเป็นเป็น turning point หรืออะไรเป็น pain point ที่ <coughs> ทำให้ระบบการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ผลอันนี้คือเป็นเป็นโจทย์ใหญ่นะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ภายใต้การใช้งานวิจัยมาเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาเนี่ยก็ทำให้เกิดโครงการวิจัยเป็นชุดโครงการสองชุดโครงการด้วยกันชุดแรกก็คือเป็นชุดโครงการเรื่อง Big Data นะซึ่งตรงนี้เป็นเป็นตัวเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะช่วยในการทำให้การมองปัญหาการแก้ปัญหาการติดตามต่างๆเนี่ยมันมันมีข้อมูลแบบเป็นวิทยาศาสตร์ที่จะสามารถนำมาสู่การการวางแผนการแก้ปัญหาการระบุจุดต่างๆนี้ได้อันนี้เป็นชุดโครงการอันที่หนึ่งชุดโครงการอันที่สองคือแผนงานป่าไม้นะซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการที่มองเฉพาะ <coughs> ในกรณีของภาคเหนือโดยตรงว่าจริงๆแล้วการเกิดมลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ในทางภาคเนี่ยฐานใหญ่เนี่ยมาจากเรื่องของการเกิด ไฟที่มันเกิดขึ้นในเขตป่า ในในในพื้นที่ในลักษณะต่างๆนะเพราะฉะนั้นภายใต้สองโครงการชุดใหญ่เนี่ยก็เป็นสองโครงการที่ถูกมองว่าเป็นแนวทางในการที่จะนำมาสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของมลพิษทางอากาศในทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
ทีนี้ใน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 โครงการในแผนงานโครงการชุดป่าไม้เนี่ยซึ่งมันเป็น แผนงานที่มุ่งไปสู่การจะแก้ปัญหา point source หรือการเกิด แหล่งกำเนิดไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าเนี่ยมันก็จะมีโครงการต่างๆอยู่ห้าโครงการด้วยกันนะเป็นโครงการเรื่องของการทำฐานข้อมูลและแผนระดับพื้นที่นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะมีท่านอาจารย์พลพัฒน์เนี่ยช่วยมองตรงนี้อยู่
อืม
อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เดียทำเรื่องของการสำรวจตัวความอุดมสมบูรณ์หรือศักยภาพของทรัพยากรในแต่ละพื้นที่ของโดยเฉพาะพื้นที่อุทยานสุเทพปุยว่า มันมีทรัพยากรที่ หายากทรัพยากรที่มีมูลค่าต่างๆยังไงโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พืชสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆรวมถึงสัตว์นะฮะอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของการสำรวจเรื่องของแนวกันไฟที่เหมาะสมว่าแนวกันไฟที่ควรจะเป็นสำหรับการป้องกันไฟในกรณีของพื้นที่อุทยานสุเทพปุยซึ่งมันมีลักษณะที่เป็นภูเขามีลักษณะที่เป็นป่าในรูปแบบต่างๆมีความใกล้ชิดกับประชาชนที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าเนี่ยแนวกันไฟที่เหมาะสมมาก
ค่ะ
ควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็
ครับ
อือฮึ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์อันหนึ่งที่เรียกว่า พี เอส หรือ Payment for Ecosystem Service เนี่ยตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นตัวหนึ่งที่จะมาช่วยเป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่จะใช้ในการจูงใจในการที่ทำให้เกิดการออกแบบระบบในการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศโดยมุ่งในเรื่องของการลดการใช้ไฟการเปลี่ยนแปลงการใช้ไฟนะฮะซึ่งนี้เดี๋ยวผมขอลงในอีกครั้งหนึ่งนะครับและอันสุดท้าย
อา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการใช้ ตัว จารีตประเพณีใช้กฎระเบียบในระดับชุมชนในการที่จะมาสู่การการวางกฎกติกาในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ พี่น้องประชาชนที่จะจะมีความจำเป็นต้องใช้ไฟหรือว่าจะวางแผนในการลดการใช้ไฟยังไงนี่คือเป็นเครื่องมือ
ครับ อืม
ในในในชุดโครงการย่อยๆนะฮะในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้กลับกลับมาสู่เรื่อง เรื่อง พี เอส เนี่ยนะฮะ พี เอส มันชื่อมันก็บอกว่าเป็นเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทน ให้กับระบบนิเวศก็คือมันมาจากหลักคิดที่ว่าเมื่อเราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเนี่ยมันควรที่จะ
อา
จ่ายคืนให้กับตัวทรัพยากรเพื่อต้องการให้ทรัพยากรมันใช้อย่างยั่งยืนแล้วก็สามารถฟื้นคืนกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงตรง พี เอส ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวคิดในการที่จะทำยังไงที่จะทำให้ ภาคส่วนต่างๆไม่เฉพาะแต่คนที่ได้รับประโยชน์อย่างเดียวนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพี่น้องในพื้นที่ รอบอุทยานสามารถที่จะช่วยดูแลลดการลดลดการใช้ไฟลงสามารถที่จะดับไฟได้เร็วสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพป่าได้มันก็จะทำให้ตัวระบบนิเวศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพก็ตามเนี่ย มันเกิดกลับขึ้นมาแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะพี่น้องที่อยู่ในในเขตพื้นที่ใกล้อุทยานคนในเมืองเชียงใหม่คนในกรุงเทพที่ได้รับน้ำคนต่างๆเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยเพราะฉะนั้นผู้ได้รับประโยชน์จากจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย ควรจะต้องจ่ายตอบแทนคืนให้กับตัวระบบนิเวศนะฮะไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการที่ทำให้การการแก้ปัญหามันเกิดขึ้นที่ที่มันสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเดิมเวลาเราแก้แก้ปัญหาอะไรเรามักถึงหน่วยงานภาครัฐในการแก้ต้องจัดสรรงบประมาณเข้ามาต้องจัดกำลังคนเข้ามาต้องจัดเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาซึ่งมีข้อจำกัดมากๆและมีมีรายละเอียดที่ใช้เงินได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้น พี เอส เนี่ยก็เป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ในการที่จะช่วยระดมทรัพยากรไม่เฉพาะแต่ตัวเงินอย่างเดียวแต่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆจากภาคสังภาคประชาสังคมเนี่ยในการเข้ามาช่วยในการทำให้เกิดการแก้ปัญหาอันนี้คือคือสิ่งที่เป็นข้อดีของของของเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่จะเข้ามาเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม
ค่ะ
นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะ
อืม
ชาวบ้านที่ แม่สาน้อยต้องการที่จะเปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบแบบเชิงเดี่ยวมาสู่การทำการท่องเที่ยวแบบชุมชน ต้องการที่จะมีการปรับ แนวของ พื้นที่ที่ยังทำกินอยู่เนี่ยให้มันลดขนาดลงเอาต้นไม้ไปปลูกให้มันมีฟ้าป่าฟื้นคืนขึ้นมาทำทำเทรลในการที่จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเปลี่ยนจากการเกษตรมาเป็นโฮมสเตย์ต่างๆเหล่านี้การเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดมีเงินในการที่เขามาสนับสนุนที่ภายใต้โครงการ พี เอส เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่จะช่วยทำให้การแก้ปัญหามันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นไม่จำเป็นต้องรอแต่งบประมาณของภาครัฐอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ๆ
อาจารย์คะ แล้ว แล้วหลังจากที่เราเริ่มดำเนินการมานะคะ ปัญหาอะไรที่คณะนักวิจัยเราค้นพบนะคะ ซึ่งนำมาซึ่งสมมติฐานว่ากลไก พี อี เอส เนี่ยมันจะสามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะอาจารย์
คือจริงๆจริงๆเอ่อมันอาจจะไม่จะไม่อาจจะไม่ได้บอกเป็นปัญหาก็ได้แต่เป็นเรื่องของการที่มันเพิ่งเริ่มในการที่จะทำเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
พอเริ่มจะทำเรื่องนี้มันก็มันก็เกิดในจุดเล็กๆที่จะต้องมีการพูดคุยกันมีการที่จะต้องมาวางแผนกันแล้วก็ทำให้เอ่อเกิดการสื่อสารไปภายนอกว่าถ้าเกิดชุมชนต้องการจะปรับเปลี่ยนแนวทางในการใช้ไฟลดลงเพื่อต้องการทำให้อากาศดีขึ้นต้องการให้ทรัพยากรธรรมชาติกลับคืนมาเนี่ยจะมีภาคเอกชนไหนบ้างที่จะเข้ามาหนุนในในการทำโครงการนี้หลายที่เนี่ยเขาก็บริจาค เป็นเครื่องเป่าฟันและเครื่อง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 เป่าเข้ามาหลายคนให้เป็นเงินก้อนขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
อืม
ตัวตัวการริเริ่มดังกล่าวนั้นเนี่ยมันก็มันเพิ่งเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน ความความไม่ชัดเจนก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องใหม่ก็ตามเนี่ยมันจึงทำให้การเดินในเรื่องนี้มันมันเกิดขึ้นอย่างค่อยค่อยเป็นค่อยไปช้าๆนะฮะมีความพยายามในการที่จะ
อืม
ทำให้เกิดการจูงใจของภาคเอกชนในการที่จะใช้ มาตรการทางภาษีเติมเข้ามาคือ พี เอส ก็เป็นเป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ภาษีก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะมาช่วยตรงนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเอกชนรายไหนบริจาคเข้ามาภายใต้ พี เอส ที่มาช่วยแก้ปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในทางภาคเหนือ จะได้รับ สิทธิพิเศษทางภาษีนะฮะไปหักค่าใช้จ่ายได้หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะที่นี่คือคือคือสิ่งที่เป็น เอ่อจะเรียกว่าอาจจะไม่มองว่าเป็นปัญหาแต่เป็นจุดที่เพิ่งเริ่มแล้วก็มีการขยับค่อยๆขยับไปนะครับ
ครับ ทีนี้อยากให้อาจารย์ขยายความนิดหนึ่งครับว่าระบบ พี อี เอส เนี่ยมีกลไกการทำงานอย่างไร แล้วก็เมื่อเราใช้กลไกดังกล่าวแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมามีอะไรหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะผมผมอยากอธิบายแบบแบบย้อนสอนนะฮะก็คือว่า
ครับ
เอาเป้าหมายก่อนแล้วกันเป้าหมายคือถ้าเกิดเราต้องการที่จะลดการการเกิด ไฟป่าขึ้นมาเกิดไฟในพื้นที่ป่าซึ่งไฟในพื้นที่ป่าเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้มลพิษทางอากาศมาตกในครอบคลุมในพื้นที่ต่างๆขึ้นอยู่ว่าลมจะไปทางไหนทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราต้องการจะลดการใช้ไฟลงแต่วิธีการลดการใช้ไฟลงเนี่ยมันต้องลดไม่ใช่เป็นลักษณะของการเข้าไปดับไฟ แบบแบบเกิดเหตุแล้วเข้าไปดับแต่ต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างของการเกิดไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่บางพื้นที่ที่ชาวบ้านเข้าไปหาของป่าก็ดีชาวบ้านต้องจำเป็นต้องใช้ไฟในในในส่วนตรงนี้ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนวิธีการใช้ไฟของชาวบ้าน ลง ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะ มีอะไรเข้ามาช่วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดแต่เดิมก็ใช้มาตรการห้ามจับอะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งซึ่งซึ่ง
ครับ
ไม่เกิดผลในระยะยาวแต่ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้โดยการเปลี่ยนอาชีพชาวบ้านเปลี่ยนรูปแบบวิธีการในการจัดการในระดับพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย กิจกรรมที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ยมันจะต้องใช้งบประมาณใช้เงินเท่าไหร่หรือใช้ resource เท่าไหร่ไอ้ resource ที่ว่าเนี่ยมันมีภาคเอกชนไหนบ้างที่ยินดีจะเข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะฮะเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการกลไกของของตัว พี เอส เนี่ยก็คือว่ามันต้องเห็นเป้าก่อนว่าเราต้องการจะลดการใช้ไฟหรือลด hotspot หรือลด burn scar ลงที่เกิดขึ้นจากจากจากโครงสร้างการใช้ไฟ การจะลดดังกล่าวมีมาตรการที่จะไปต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนในพื้นที่ต้องอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
ในการเปลี่ยนดังกล่าวนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยมันจำเป็นต้องมีเงินงบประมาณมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆใส่เข้ามายกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่าบางพื้นที่ ที่มี มีพรานที่เข้าไปล่า สัตว์ป่าแต่แล้วต้องใช้ไฟกรณีแบบนี้จะเปลี่ยนพรานในฐานะที่เป็นผู้ล่าเนี่ยให้มาเป็นยามหรือเป็นกาดหรือเป็นคนที่คอยตรวจสอบเรื่องของการเข้ามาใช้ไฟได้ไหมซึ่ง ตัวการเปลี่ยนดังกล่าวเขาเสียรายได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีงบประมาณมีเงินให้เขาในช่วงของการที่ต้องเฝ้าระวังในการตรวจเวรยามอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้นี่ก็จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างการใช้ไฟลดการใช้ไฟลงนะครับ
อืม ก็คือเหมือนการจูงใจอย่างหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับเป็นมาตรการจูงใจฮะครับ
อืม อืม ๆ
หรือหรืออีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดให้เห็นได้ชัดตัวอย่างของที่แม่ริมเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านทำฝายมีชีวิตนะฮะการทำฝายมีชีวิตทำให้ทำให้เกิดการฟื้นฟูลำน้ำขึ้นมามีน้ำตลอดทั้งปีน้ำที่แม่ริมเนี่ยลงไปสู่ ประปาของแม่ริมประปาแม่ริมจากเดิมที่เขาคิดวางแผนว่าจะต้องไปซื้อที่เก็บน้ำไว้เพื่อทำประปาในช่วงหน้าแล้งประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
พอมีฝายมีชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ต้องทำเพราะไม่ต้องเสียเงิน สามถึงสี่ร้อย ล้านเก็บสำรองน้ำไว้เพราะว่า สำรองน้ำที่มันเกิดขึ้นในระบบธรรมชาติผ่านทางฝายมีชีวิตเนี่ยทำให้การประปาประหยัดเงินก้อนนี้ไป
อืม
การประหยัดเงินของการประปาดังกล่าวแทนที่ว่าไปควักเงิน สามถึงสี่ร้อย ล้านเพื่อทำที่ที่เก็บน้ำประปาในช่วงหน้าแล้ง เขาสามารถที่จะเอาผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่เขาประหยัดดังกล่าวเนี่ย มาจ่ายตอบแทนคืนให้กับตัวตัวคนที่ทำฝายคนที่ช่วยดูแลฝายคนที่ช่วยดูแลป่าที่เป็นป่าต้นน้ำนะฮะอันนี้ก็เป็น พี เอส แบบหนึ่งนะครับ
ครับครับ
อืมค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ P ซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ซีเอส
อา
อาร์ เป็นเรื่องของการที่จะเอาเงินเข้ามาเพื่อ ทำประโยชน์ในนามของบริษัทนะฮะ
อืม
แต่ว่า พี เอส มันเป็นลักษณะของการที่จะ ต้องไปสัมพันธ์อยู่กับเรื่อง เรื่องประโยชน์ที่ได้รับจาก ระบบนิเวศที่มันฟื้นฟูกลับขึ้นมาว่าว่าฟื้นฟูกลับขึ้นมาเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเนี่ยจะต้องควรจะต้องจ่ายตอบแทนคืนยังไงนะครับ
อืม ค่ะ ฉะนั้นข้อดีของ พี อี เอส ค่ะอาจารย์คะ มัน มันคืออะไรบ้างคะอาจารย์ เอ่อ ยกเป็นข้อ ๆ มาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันที่หนึ่งก็คือว่า พี เอส มันเป็นเรื่องของภาค ภาคภาคประชาชนเนี่ย แนวแนวแนวราบมันไม่ใช่เป็นลักษณะของของเงินงบประมาณที่ลงมาจากภาครัฐแต่เป็นภาคประชาสังคมภาคประชาชน เข้ามาสนับสนุนการแก้ปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาอันที่สองคือว่ามันมีลักษณะที่มุ่งเป้าที่เฉพาะเจาะจงได้ยกตัวอย่างเช่นว่าเราต้องการจะลดการใช้ไฟลงในระดับพื้นที่ เงินงบประมาณเงิน พี เอส ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการจะลดการใช้ไฟซึ่งจะต่างจากงบประมาณของภาครัฐที่พอให้หน่วยงานมามันก็จะต้องไปจัดสรรเพิ่มจากค่านู่นค่านี่ต่างๆเหล่านี้ถูกไหมฮะเหลือเงินมาสู่การแก้ปัญหาจริงๆไม่เท่าไหร่แต่
ครับ อืม
พี เอส เนี่ยระบุตรงมาเลยกับกับกับกลไกของการที่จะทำให้ ตัวระบบนิเวศมันกลับคืนมาลดการใช้ไฟลงหรือฟื้นฟูป่าก็แล้วแต่นะฮะ
อืมอืม
อันที่สามก็คือว่า <coughs> มันมีลักษณะของการที่ ทำให้เกิดองค์กรในการจัดการ ในการในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบแบบถาวรได้ก็คือว่า เปลี่ยนชุมชนที่เคยใช้ไฟลดการใช้ไฟลงชุมชนดังกล่าวสามารถที่จะเข้ามา ทำให้ สภาพของสิ่งแวดล้อมดีขึ้นทำให้ลดการเกิดการใช้ไฟลงนะฮะกรณีดังกล่าวเนี่ยมันคือคือเป็นเรื่องของการที่ไปฟื้นฟูระบบนิเวศนั่นเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นภาคส่วนภาคประชาสังคมที่ต้องการจะเข้ามาช่วยเหลือทั้งคนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่อยู่ได้รับผลกระทบทางได้รับได้รับผลบวกทางอ้อมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เข้ามามีส่วนตรงนี้ได้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นเป็นกับ
ทีนี้อยากทราบว่า ครับ งานวิจัยที่ผ่านมาของเราเนี่ยความเข้าใจการตอบรับของภาคส่วนต่างๆ กับการนำกลไก พี อี เอส มาใช้เนี่ยกับการแก้ปัญหาไฟป่าเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือคือ ด้วยความที่มันมีแกลบเกิดขึ้นระหว่าง การทำงานในพื้นที่กับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาสนับสนุนนะฮะตรงนี้มันก็ทำให้เกิดเกิด แพลตฟอร์มในทางด้านดิจิทัลขึ้นมานะมีเว็บไซต์มีเว็บไซต์เทใจนะฮะที่ที่จะเป็นตัวกลางในการระดมดังกล่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์ก็จะทำหน้าที่ในการเอาแผนสิ่งที่ชุมชนอยากทำเอากิจกรรมที่ชุมชนอยากทำบวกถึงผลที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดกิจกรรมที่ชุมชนทำดังต่อไปนี้หนึ่ง
ครับ
สอง สามจะทำให้อากาศดีขึ้นยังไงจำนวนวันจำนวน hotspot ลดลงยังไงเกิดการฟื้นฟูป่ามายังไงอันนี้คือกิจกรรมที่ ต้องไปต้องไปสื่อสารให้กับทางฝั่งของคนที่ อยากจะสนับสนุนเนี่ยเข้ามามีส่วนในการจ่ายดังจ่ายดังกล่าวนะฮะแต่ตรงนี้คือสิ่งที่สิ่งที่เป็นเป็นแกลบอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
คำถามที่ถามเมื่อกี้บอกว่าไอ้ไอ้ตัวตัวช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการทำเรื่องนี้เนี่ยมันมันมียังไงเนี่ยไอ้ตรงนี้คือคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เอ่อ ได้ทราบมาว่าการวิจัย อ่า การทำงานร่วมกันกับ ชุมชนด้วยนะคะ อยากทราบว่า
ครับ
อ่า การ การทดลองนำเอากลไกเนี้ยค่ะ พี เอส มาใช้ในพื้นที่ชุมชนต้นแบบเนี่ยนะคะ ได้ ได้ข้อสรุปออกมาอย่างไรบ้าง อยากให้อาจารย์ช่วย ช่วยยกตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ ที่น่าสนใจและเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนต้นแบบหน่อยค่ะอาจารย์
อ่ายกยกตัวอย่างเช่นจากจากที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าภายใต้โครงการแผนป่าไม้เนี่ยมันมีโครงการย่อยอยู่ห้าโครงการหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการทำแผนของชุมชน
ครับ
มีการทำแผนของชุมชนในการที่จะลดการใช้ไฟ มีการทำแผนของชุมชนในการที่จะเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปสู่การการปลูกพืชปลูกต้นไม้ทำทำโฮมสเตย์ทำอะไรต่างๆนี้ แผนต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจากกิจกรรมจากการวิจัยเข้าไปช่วยออกแบบต่างๆนี้ให้
อืม
ค่ะ
การเอาแผนที่เกิดขึ้นจากการจากการวางแผนดังกล่าว เพื่อต้องการจะเปลี่ยนการลดการใช้ไฟต้องการจะเปลี่ยน ตัว พืชเชิงเดี่ยวไปสู่การทำเป็นโฮมสเตย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย รวมถึงการทำตัวผักอินทรีย์ต่างๆ ที่จะ ครบวงจรกับกับกับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่แม่สา แม่สาน้อยนะฮะ
อืม
แม่สาใหญ่แม่สาน้อยตรงเนี้ยนะฮะ แล้วก็ พี เอส ก็เข้ามาเติม เช่นชาวบ้านอยากจะทำ เส้นทางการท่องเที่ยวนะฮะการจะสำรวจเส้นทางการทำเครื่องเครื่องหมายต่างๆทำทำแผนที่ทำอะไรต่างๆ เพื่อรองรับการเข้ามาท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย พี เอส เข้ามาเข้ามาช่วยดำเนินการให้ เช่นสนับสนุนงบประมาณประมาณ ห้าหมื่น บาทสมมติอย่างนี้เนี่ยในการที่จะทำเส้นทางทำสำรวจนะฮะซึ่งการทำสำรวจดังกล่าวก็ทำร่วมกับทางอุทยานทำร่วมกับทางทางท้องถิ่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของรูปธรรมที่ที่ทำให้เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อต้องการจะเปลี่ยน
ครับ
การใช้ไฟจากเดิมที่ทำในภาคเกษตรก็ดีจากการจากการหาของป่าต่างๆเนี้ยมาสู่การท่องเที่ยวที่ที่ให้ความสำคัญกับตัวตัวระบบนิเวศนะฮะเป็นตัวอย่างเป็นต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้อาจารย์คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกของ พี อี เอส เพื่อให้นำกลไกนี้ไปใช้ในอนาคตให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
คือคือจริงๆอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีก็คือว่า เมื่อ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 โครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ย พี เอส เนี่ยเป็นเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยมีภาคเอกชนหลายอันเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาสนับสนุนนะฮะ เช่นถ้าเกิดชาวบ้านอยากจะลุกขึ้นมาทำทำแนวกันไฟตรงนี้อย่างนี้นะฮะ เพื่อต้องการจะลดการใช้ไฟก็มีเอกชนพร้อมในการเข้ามาหนุนหนุนหนุนการทำแนวกันไฟที่ว่าซึ่งถ้าเกิดทำแนวกันไฟ ที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การเกิดฝุ่นมาตกในเมืองเชียงใหม่แนวกันไฟที่ถูกต้องเหมาะสมควรจะต้องเป็นยังไงควรต้องทำแนวไหนต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นในตัวตัว กิจกรรมที่มันเกิดขึ้นจากจากรูปธรรมที่ว่าเนี่ยนะฮะมันก็นำไปสู่การทำให้ภาคเอกชนเขาเห็นเริ่มเห็นเห็นกิจกรรมที่อยากเข้ามาหนุนจริงๆแล้วมีเอกชนหลายที่หลายแหล่งมากนะที่จะเข้ามาโยงตรงนี้นะฮะเพราะว่าในกิจการในกิจการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยว
ครับ
โรงแรมต่างๆเหล่านี้เขาอยากได้อากาศที่ดีเพราะว่า การที่มีอากาศที่ดีเนี่ยมันทำให้นักท่องเที่ยวที่มาในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนตรงนี้ก็คือก็คือสิ่งที่ทำให้เริ่มที่จะมีมีการเข้ามาสนับสนุนนะฮะหรือว่าในกรณีของหลายหลายโรงงานหลายบริษัทที่เขาสามารถผลิตพวกเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยในการดับไฟได้เขาก็บริจาคพวกนี้เข้ามาเพื่อมาสนับสนุนในระดับพื้นที่ในการในการแก้ปัญหาเรื่องเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับกลไกการจ่ายค่าตอบแทนระบบนิเวศนะคะที่ท่านอาจารย์ไพศิษฐ์ได้อธิบายนะคะให้พวกเราได้รับทราบกันนะคะแล้วก็
ครับ ผมผมอยากจะอยากอยากอยากจะขยายความตรงนี้นิดนึงนะฮะ
แน่ๆค่ะอาจารย์ ค่ะ
อ่าได้ครับ
ก็คือว่า
เชิญค่ะ
อาจารย์ครับเชิญครับ
คือคือจริงๆจริงๆที่ผมบอกว่าแต่ตรงนี้มันเป็นเครื่องมือทางทางเศรษฐศาสตร์ในการที่จะนำเอาระบบ ทรัพยากรการเงินเครื่องการคลังต่างๆเข้ามาแก้ปัญหา พี เอส เป็นการระดมโดยตรงจากจากภาคส่วนต่างๆของภาคส่วนต่างๆเข้ามาซึ่งจะต่างจากภาษีภาษีเป็นเรื่องหน่วยงานภาครัฐเก็บเก็บเสร็จเนี่ยก็เข้ามาจัดสรรว่าควรจะต้องไปทำอะไรอะไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น พี เอส ในฐานะที่เป็นเครื่องมือตรงนี้มันจะช่วยเติมเต็มเรื่องของข้อจำกัด ตัวภาษีของภาครัฐตัวตัวเครื่องมือทางการเงินของการคลังภาครัฐที่ไม่สามารถมาตอบโจทย์อะไรต่างๆได้ตรงนะฮะ ตอนหลังมีความพยายามในหลายประเทศที่พูดถึงเรื่องภาษีสิ่งแวดล้อมภาษีการการปล่อยมลพิษต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เป็นจุดที่เป็นเครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ภาครัฐใช้
ครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน พี เอส เนี่ยก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะฮะในงานในเป็นแนวคิดในการที่จะทำให้ภาคประชาสังคมที่อยากจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรสามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณเข้ามาโดยตรงกับกับหน่วยกับพื้นที่กับกลุ่มประชาชนโดยตรงเลยในการที่จะลดการใช้ไฟลงหรือแก้ปัญหาเรื่องเรื่องหมอกควันเนี่ยนะครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ไพศิษฐ์พานิชกุลค่ะจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะหัวหน้าโครงการนะคะการบริหารจัดการไฟป่าอย่างมีประสิทธิภาพและการพัฒนากลไกการจ่ายค่าตอบแทนระบบนิเวศเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีส่วนร่วมของชุมชนพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะคะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ช่วงเวลาของรายการรู้สู้ฝุ่นนะครับ No Dust No Dust จะมาพบกับคุณผู้ฟังในวันพุธนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาหลังจากรายการร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหว และก็กำหนดการการออกอากาศของรายการนี้ได้นะครับ ทาง Facebook เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสียงสื่อสารมวลชน และสำหรับวันนี้ครับ ผมธีรภาพเป่งจันทร์และคุณชาลินีธรรมโมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับรู้สู้ฝุ่นในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสนอ No Dust No Dust รู้สู้ฝุ่น โดยโครงการ Air for All ลดการเผาเพื่ออากาศสะอาด